มาเถิดมากันเถิดนา น้องยามาร่วมปลูกผัก อย่าหวั่นกับภาระหนัก เพราะการปลูกผักมีประโยชน์มากมาย ปลูกผักปลูกผักมีประโยชน์มากมาย
สวัสดีครับ ผมนายบุญเลิศแววศรีเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลทุ่งควายกิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง วันนี้ที่ผมได้นำพนักงานชุมชนมา มาที่ฟาร์มหม่อนชะเมานี้ เนื่องจากหม่อนชะเมาได้ได้ดำเนินการ เพาะปลูกผัก รู้สึกจะเป็นผักปลอดสารพิษนะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอาทิตย์แสนราชนะครับ ก็ มีปลูกผักผลไม้นะครับ ผัก พืชผักก็จะเป็นผักสวนครัวก็จะมีข่าตะไคร้นะครับพริกใบมะกรูดนะครับ แล้วก็มีชะอมนะครับ มีผักบุ้งจีน มีวอเตอร์เคสนะครับ มีถั่วพูนะครับ มีโหระพา มีแมงลักนะครับ มีมีพริกนะครับ
มาเถิดมากันเถิดนา น้องจ๋าจงอย่านิ่งเฉย เอาคราดพลิกดินแล้วมาเลย สนุกจังเอ่ยแปลงผักก็สวยดี สวยดี สวยดี แปลงผักเราสวยดี พรุ่งนี้จะมีผักกินแล้วนะ ผักสดนะจ๊ะ ปลอดสารเคมี จะเอาไปฝากใครดี แบ่งปันไมตรีกับคุณน้าป้าลุง แบ่งปันไมตรีกับคุณน้าป้าลุง มาเถิดมากันเถิดนา น้องยามาร่วมปลูกผัก อย่าหวั่นกับภาระหนัก เพราะการปลูกผักมีประโยชน์มากมาย ออกกำลังกายแบบชีวิตพอเพียง เพียงพอพอเพียงเพียงพอและพอเพียง
จะเป็นแหล่งที่แปลงที่เราสามารถผลิตอาหารให้กับชุมชนนะครับ แล้วก็ผู้บริโภคทั่วไปได้อย่างดีนะฮะ ในการทำเราก็ใช้หลักของศาสตร์พระราชานะครับ ในเรื่องของการวางแผนพื้นที่ ในเรื่องของการเตรียมน้ำอย่างเรามี อ่างเก็บน้ำอยู่ข้างหลังนะครับ พื้นที่ทำอ่างเก็บน้ำก็ประมาณ เจ็ดแปดไร่นะครับ มีสองอ่างเก็บน้ำ อ่างแรกก็จะเป็นอ่างที่ใช้พักน้ำเพื่อให้น้ำได้คุณภาพก่อน นะครับ จากนั้นมาเนี่ย เราก็จะเข้ามา เป็นบ่อพักน้ำนะครับ เพื่อใช้สำหรับผลไม้แล้วก็ผักในสวนนะครับ ก็ตามหลักการของน้ำและดินที่เราปรับปรุงมาครับ
เพราะการปลูกผักมีประโยชน์มากมาย